สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ วันนี้สาวภูธรพามาชมสวนข้างบ้านของสาวภูธรนะคะ ว่าปลูกผักอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็เป็นอย่างไรกันนะคะ ปลูกผักสวนครัวข้างบ้านค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเข้าหน้าร้อนของประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ สาวภูธรก็จะปลูกผักรวมกันหลายๆอย่างเลยนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นป่วยเล้งนะคะ แล้วก็มีต้นผักชีค่ะ ผักชีแล้วก็ butterhead ตรงนั้นนะคะนี่ค่ะ butterhead นะคะ เราก็จะปลูกไว้ประมาณนี้นะคะ ไว้ทานกันค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะว่าสาวภูธรปลูกผักอะไรกันบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำจุลินทรีย์ที่สาวภูธรทำเองนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เป็นสีเขียวค่ะ อันนี้ทำจากน้ำคลองผสมน้ำประปานะคะ นานมากค่ะกว่าจะเป็นค่ะตัวนี้นะคะ เกือบ 2-3 เดือน เกือบ2 เดือน 2 เดือนได้นะคะ ตัวนี้ ส่วนน้ำประปานะคะ ไม่เป็นเลยค่ะ ก็เลยตัวนี้เราทำหัวเชื้อเข้าไปนะคะ ใส่หัวเชื้อเข้าไปก็เลยจะเขียว ส่วนน้ำฝนนี่นะคะ ยังไม่เป็นเหมือนกันค่ะ น้ำฝน แต่ถ้าสำหรับน้ำคลองธรรมดานะคะ แค่อาทิตย์เดียวก็เป็นแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นน้ำคลองธรรมดาเห็นผลเร็วมากๆเลย นี่ก็เป็นสารอาหารทั้งหมดที่ใช้รดผักนะคะ เราไปดูดินที่ผสมกันเลยค่ะถังนี้นะคะเป็นดินที่สาวภูธรผสมไว้แล้วนะคะ ก็จะมีกาบมะพร้าวนะคะ แกบดำค่ะ แล้วก็ดินหมักอีกนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็ผงปูนขาวนะคะ แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะลดใส่ไว้เลยนะคะ เป็นดินที่เราพร้อมที่จะปลูกเขาแล้วนะคะ สามารถปลูกได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นดินหมักอีกถังหนึ่งนะคะ ที่หมักไว้นะคะ ประมาณ 3 เดือนได้แล้วค่ะมาทางนี้เลยค่ะ ที่หลักๆเน้นๆนะคะ สาวภูธรก็ได้ปลูกนะคะ ต้นเคลค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเคลสีม่วงนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า Curly Scarlet นะคะ ตัวนี้สาวภูธรเพาะเมล็ดเยอะมากเลยนะคะ แต่ได้มาเพียง 3 ต้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเกิดค่อนข้างยากหน่อยนะคะ ตอนนั้นอากาศจะช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วก็เราบำรุงเขาไม่ได้เต็มที่นะคะ และทั้งหมดก็จะเป็นนะคะสลัดนะคะ ผักสลัดที่เราทานกันประจำอยู่แล้วนะคะ สาวภูธรก็จะปลูกสลัดคละกันไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นเคลใบหยักสีเขียวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอายุประมาณ 2 เดือนได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นมีหนอนไหมคะเนี่ยเราไปดูกันนะคะว่ามีหนอนกันหรือเปล่า เพราะว่าช่วงเช้านะคะหรือเย็นนะคะเราก็จะออกมาดูนะคะว่าจะมีหนอนนะคะ แล้วก็ต้องหยิบออกกันทุกๆวันเลยนะคะ นี่นะคะเขากินจนใบพรุนหมดแล้วค่ะ ส่วนของเรานะคะ ที่ปลูกนะคะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ถ้าก็จะมียาแค่ไล่แมลงน้ำส้มควันไม้เท่านั้นเองนะคะ ทั้งหมดที่ปลูกนะคะก็จะประมาณ 30-40 ต้นได้นะคะ ก็จะมีตายไปบ้างแล้วก็ยังไม่เพาะก็มีนะคะ แต่ก็จะมีนะคะเราก็ปลูกนี่ค่ะเซเลอรี่ค่ะ ปลูกไว้ทานนะคะ เป็นผักสวนครัวค่ะเพิ่งโตเลย นี่นะคะ ทั้งหมดที่ปลูกนะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยค่ะ ปลูกแบบออร์แกนิกนะคะออร์แกนิกทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่แล้วก็ใช้ดินเดียวกันที่ปลูกกับต้นเคลนะคะ เป็นดินที่หมักเองนะคะกำลังออกผลเลยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ นี่จะเป็นแต่ละสายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลูกยังไม่แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ นี้ดอกออกเต็มแล้วนะคะ ใกล้จะได้เก็บผลแล้วนะคะเนี่ย ข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์สีขาวค่ะ ที่สาวภูธรปลูกนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ออกลูกนะคะ แต่กำลังออกดอกนี่นะคะ ก็จะมีออกบ้างแล้วเราก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเขามีไหลออกนะคะเขาจะมีนี่ค่ะ ออกมาตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเขาเรียกไหลสตรอเบอรี่นะคะ สาวภูธรก็ทำการเพาะเลยค่ะ เพาะไหลสตรอเบอรี่ลงดินนะคะ แล้วก็ใช้ปัก คลิปปักไว้ให้เขากดลงดินนะคะ เดี๋ยวเขามีรากสัก3 อาทิตย์นะคะ เราจะมาอัปเดตให้ชมค่ะ นี่วันนี้ลมแรงนะคะ นี่เขาเรียกว่าไหลสตรอเบอรี่นะคะ เราสามารถนำมาเพาะได้อีกนะคะ แล้วก็จะไปทำเป็นต้นสตรอเบอรี่ได้อีกค่ะ มีอยู่ประมาณ 8 อันนะคะ 8 อันที่ทำเพาะอยู่ตอนนี้นะคะ ไหลสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะ ปลูกทั้งหมด 8-10 ต้นค่ะ นี่ก็เพาะไหลด้วยนะคะ ก็เป็นเบี้ยสตรอเบอรี่แล้วก็ ปักคลิปลงดินนะคะ ให้เขามีรากอาหารออกมา ออกลูกแล้วค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ สาวภูธรก็ได้ลงต้นพริกค่ะ อยู่ตามแปลงนะคะ มีพริกอยู่ 2-3 ต้น แล้วก็ต้นแมงลักแล้วก็มะเขือค่ะ ตอนนี้แมลงเริ่มออกมากันเยอะแล้วนะคะ ก็มีโหระพา 4-5 ต้นนะคะ มีตะไคร้ด้วยค่ะ ทางนั้นปลูกตะไคร้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตง ที่ปลูกลงดินนะคะ นี้สาวภูธรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าสาวภูธรจะมาอัปเดตสวนผักข้างบ้านปลูกผักทานเองปลูกผักออร์แกนิกนะคะ โดยไม่ใช้สารเคมีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวภูธรนะคะ สวัสดีค่ะ